ครับมื้อนี้มากินข้าวฮอดในเมืองอุดร กินฮอดมีไอ้อ่อยว่าได้พอเราโดนทักแล้ว จังไหนจัดเมนูแบบพิเศษให้น้องเลย แมงกะพรุนหัวกระสุน
อืม
มันเป็นตกสุดละ400-500จริงๆอันนี้บานี่แกงเห็ด
หัวกระสุนยังมันคือหลอดรถไถ
เฮตาโล
เห็ดตาโล
แกงเห็ดตาโล่ที่สาวออยเก็บเอง
อืม
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดตะโลใส่เห็ดพอ
แม่นบ่
แม่น
เฮ็ดพอพร้อมเด้อ
สวนสุฟัง นางถ่ายนี่ประมาณสมงเคืองอยู่ละ
เดี๋ยวจะเฝ้า
ขนาดโทรบอก
สิบอกอยู่
ว่า อ่านพี่ออยสิเข้าไปเด้อบอกเป็นสมองเลยดิพอมาว่ามาถ่ายอีกครั้งเสียเรากินอีกแก๊สเบิดนะ
เดี๋ยวแกนไปบ้านเดี๋ยวพ่ออุ่นเข่าอยู่ตอนนี้
เอา
ฮะ
จะห้องกินอันนี้แล้วจะห้องกินข้าวลงน้ำกลน
อุ่นเข่าอยู่
ว่าตะอุ่นเขา
อันนั้น
โอ้ยพระเจ้าโอ้ย
อันนั้นเดียยักอัน เสือห้องไห้เหรอ
อันเสียกับว่าได้อย่างละหน้าทานบ่มี
มึงอ่อยซ้อยซ้อยเหรอกะล้วนนั่นแหม่
ล้วนเอาตีน่ะเออล้วนกับล้วนนิ้วล้วนเด้อ
เออ เออนิ้วล้วน
พี่น้อง
แต่ว่าแก๊สเบิดเด้
เอา
กันไฟฟ้านั่นเด้
โอ้ยย่างเอาไปซื้อทานเอา
ใส่บอกไว้ว่า โอ๊ยทำไมกูอยากอายแล้ว
เป็นยัง ความหักของเขาสองคนไม่ตะอุปสรรคแท้ ข้าสิได้มากินน้ำเหมีย
แต่อยากอายเถอะ
เออ
เนี่ยตาโลเห็นแต่แม่พูดเราเห็นเป็นของหวานแต่กินแซ่บแซ่บ
เอาให้เป็นของหวานก็ได้อีก
แม่น
ได้แซ่บก็ยังนี่
ของหวานกับที่เสียบยังไงแม่
อ่ะขนาด
คือจังทับทิมกรอบเนี่ย
แกงแบบฟ้าวๆ
ซิมเบิ้ง
บ่ได้ซิมนี่นะใส่เขา
เดี๋ยวซิมกันเด้อบันเด้อ
นี่ซิมมันนี่ก็นี่
ซิมกันเดี๋ยวซิมกัน
เออนั่นแหละให้ตะโล
หวาน
คือบอกลำไยแต่สู
แม่น FC มาเหม็นอยู่เอาแกงเห็ดเส้นแบบลำไยตีพะนะ
เองไหน
เป็นแต่ไหนเรียกหอดบ้านบ่
ว่า
ฮอนตัวก็บอกว่ามันฮอน
กับที่พ่อถามไปเอ้ยนี่เลย
เรื่องดานาไปกึดๆเนาะ
อืมเป็นกึ่น
นี่ล่ะอันว่าสิแกงให้
เย้
เห็ดใส่ของหวานกับแซ่บ
ลงท่านมื้อ
หอมมัน
หอมปลากระแยง
ปักแยง
อืม เรียกเอาจานนั่น
เอาพอสก่อนเธอกินผักกระแยงมันเป็นบ่
เอาแกงไส้กระสิได้กินตัว
ว่าอยู่นั่งไหน
ผู้ใดที่บ่มักผักกระแยง
เขาเจ้าพาไปเวลาคือนั่งไปลำบ่อยพักแยงตัว
แกงแบบฟ้าวๆเด้อน่ะจักเขาเบียร์สุกบ่สุก
เอา มาบอกเป็นตะยืง
ประเด็นที่ซิมหัวกระสุน
เอา อันนี้มันเป็นตูแต่ว่าอันซอยอีกก็ซอยไปอยู่
มันอาชีพทุกคนนะ
หัวกระสุนยังเพิ่งคือหลอดรถไถแต่สู
ยังมาลอยกูหัวเลยสู
ชอบกระบุญบาปบ่เคยเห็นจักเทือ
อันใดก็น่ะ
อืมบ่เคยเห็น
แม่งกับพุ่นบ่
อืม
อันนี้น้องอันอยู่ญี่ปุ่นเขาฝากมาให้
อาร์ต
ได้ต้มไว้ให้ว่าไปมือใดจังสิเฮ็ดน่ะนะแต่ก็แช่ไว้2-3มื้อก่อน
มันแม่นบ่เนาะเดี๋ยว
ว้า อืม เป็นไง จืดบ่ เออเสีย 2คืนเสีย3คืนนี่ล่ะ
ปุ๊บปุ๊บ
เป็นไงแซ่บบ่ตำบักหุ่ง
ฝีมือแล้วก็แสบคือเขา
เออกับบ้านนี่
ว่าบ่แสบบ่ได้ดิ
<laughs> บ่เห็นสกินอีก
อร่อยมากเลยนะ
เอาทานบ่ เอาทานมาอย่างบ่
จอนนะ
เดี๋ยวนะให้เขาชิมก่อน
ว่าละ เอาไปเลย
เป็นไง
โอ้ยมีแห้ง
เอาหน้าเบาหวานเจ้าขึ้นตี
นามากินแกงที่ฟอยอยู่แล้ว
ผมเคยสั้นอ่ะ
ฮะ
ผมเคยสั้นมาครับว่าหัน
ตี
บ่กินแม่มันดอกเขา หันสิอุ่นโดนไปดิ
อื
เอาดิเอียง
คือว่ากินแล้ว
ผู้ใดให้กินน้ำ
เอาจะกินไม่เป็น
อย่า
เขาเป็นเจ้าบ้านเนี่ย
เอ้ยเออเออไม่ให้กิน
เป็นความมอกินไปเลยดิ
คือว่ากินแล้ว
ซิ่งมือซื้อ
มาเด้อไปนอนมากินแซ่บๆน้ำกันกับเมตตาโล
นี่ไงเป็นของหวานก็เสีย
ออยน่าสิได้เห็นสิได้ซื้อบัดนี้ตะกินน้ำปลาไก่